คุณคิดว่าความรักเก่าได้จบไปแล้ว แต่จู่ๆเขาก็เจอเธอและสิ่งที่ตามมาทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เด็กฝาแฝดสองคนที่เหมือนเขาเหมือนแปะ ทุกรอยยิ้มทุกสายตา คือกระจกสะท้อนชีวิตที่เขาไม่เคยรู้ เขาจะเผชิญความจริงนี้ได้อย่างไร ความลับในอดีตจะเปลี่ยนชีวิตเขาตลอดไป เศรษฐีนั่งอยู่ที่โต๊ะริมหน้าต่างของร้านอาหารหรู แสงอาทิตย์ลอดผ่านกระจกส่องลงบนจานอาหาร เขารู้สึกถึงความเงียบสงัดแปลกประหลาด กลิ่นอาหารทะเลและไวน์แดงอบอวลอยู่รอบตัว จู่ๆประตูร้านเปิดเบาๆ เสียงกระจกแกว่งไปมาเมื่อประตูสัมผัสแรงลม เขายกสายตามองไปที่ประตู และความทรงจำเก่าก็พุ่งเข้ามา ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ตรงประตู รอยยิ้มบางๆแต่ดวงตายังคงเต็มไปด้วยความคุ้นเคย หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนจะกระเด็นออกจากอก เขาพยายามจะจำชื่อแต่คำพูดติดอยู่ในลำคอ และแล้วเขาก็เห็นเด็กสองคนเดินตามผู้หญิงคนนั้น เด็กผู้หญิงฝาแฝดผมสีดำเข้มตากลมโตเหมือนเขา ความรู้สึกแปลกประหลาดประดังเข้ามา ความคุ้นเคยที่ไม่อาจอธิบายเกิดขึ้นทันที เสียงหัวใจเขาเหมือนดังก้องในหู เขาพยายามลุกแต่ขาแข็งเหมือนถูกตรึง เด็กหญิงทั้งสองหันมามองตรงไปที่เขา รอยยิ้มของพวกเธอเหมือนสะท้อนเงาของตัวเขาเอง ความเงียบในร้านอาหารกลายเป็นความตึงเครียด ทุกเสียงชัดเจนเกินไปเสียงช้อนเสียงจาน แม้กระทั่งเสียงลมหายใจของตัวเอง เขารู้สึกเหมือนเวลาแช่แข็ง ผู้หญิงคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้โต๊ะ ความคุ้นเคยและความกลัวปะปนกันในหัวใจ เขาอยากจะพูดอะไรแต่ลิ้นแข็งเหมือนเป็นหิน และเด็กฝาแฝดยกมือมาทักทายเขา รอยยิ้มของพวกเธอทำให้เขาแทบทรุดลง มันเหมือนมองตัวเองเมื่อยังเด็ก ทุกท่าทางทุกการเคลื่อนไหวเหมือนกระจกสะท้อนชีวิตเก่า ความตื่นตระหนกแผ่กระจายไปทั่วร่างกาย เขารู้สึกถึงเหงื่อเย็นไหลลงคอ ร้านอาหารที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นสนามแห่งความประหลาด และในขณะนั้นเขาเริ่มตระหนักว่าเด็กทั้งสองเป็นลูกของเขา แต่สิ่งที่ทำให้ใจเขาสั่นสะท้านคือ แต่ความจริงกลับชัดเจนขึ้นในสายตาเขา เด็กทั้งสองจ้องเขาด้วยสายตาที่เหมือนกับมองผ่านจิตใจของเขา เสียงหัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะระเบิด เขาสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นและความเจ็บปวดที่เกิดพร้อมกัน ผู้หญิงคนนั้นนั่งลงตรงข้ามเขา กลิ่นน้ำหอมที่คุ้นเคยยังคงลอยมาในอากาศ เธอยิ้มบางๆแต่มีแววตาที่หนักอึ้ง เหมือนกำลังซ่อนบางสิ่งที่เขาต้องรู้ เด็กหญิงฝาแฝดยกมือมาทักทายอีกครั้ง เสียงหัวเราะของพวกเธอสดใสและไร้เดียงสา แต่ความเหมือนกับตัวเขาเองทำให้เขาแทบกลั้นหายใจ เหมือนมองกระจกที่สะท้อนทุกความทรงจำและความผิดพลาด เขาเห็นรอยแผลเก่าในใจผู้หญิงคนนั้น และในเวลาเดียวกันเขาก็เห็นความผิดหวังและความหวังในลูกทั้งสอง มันเป็นความรู้สึกที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน ความรักความเสียใจและความผิดพลาดทั้งหมดรวมกันในเวลาเดียว เสียงรอบตัวเริ่มจางลง เขารู้สึกตัวเหมือนอยู่ในฟองอากาศ มีเพียงความเงียบและสายตาของผู้หญิงและลูกฝาแฝด ทุกความทรงจำทั้งดีและร้ายวิ่งผ่านหัวใจเขา เขาสัมผัสได้ถึงความรู้สึกผิดลึกๆที่ฝังอยู่ เด็กหญิงคนหนึ่งเอื้อมมือมาแตะมือเขา สัมผัสนั้นอุ่นแต่หนักอึ้ง เขารู้ทันทีว่าเขาไม่สามารถปฏิเสธความจริงนี้ได้ ความจริงที่ทำให้เขาเจ็บปวดและตื่นตระหนกไปพร้อมกัน ผู้หญิงคนนั้นเริ่มเล่าเรื่องราว เสียงเธอสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยน้ำหนักของความจริง เธอพูดถึงช่วงเวลาที่ผ่านมา และทำไมลูกสาวของเขาถึงอยู่กับเธอ ทุกคำพูดเป็นเหมือนมีดคมกรีดเข้าไปในหัวใจเขา เขานั่งนิ่งฟังและรับรู้ทุกคำ ภาพในอดีตผุดขึ้นในหัวเขาผิดหวังในตัวเอง ในขณะเดียวกันก็รู้สึกทึ่งกับความเหมือนของลูกทั้งสอง ทุกย่างก้าวของพวกเธอทุกการกระพริบตา ล้วนสะท้อนตัวเขาอย่างน่าประหลาด เสียงคนในร้านเหมือนหายไป มีเพียงเสียงลมหายใจของเขาและเสียงพูดของผู้หญิง เขาอยากถามคำถามนับพันแต่คำพูดติดอยู่ในลำคอ ทุกอารมณ์หลอมรวมกันเป็นความสับสนและความตื่นตระหนก เด็กฝาแฝดยกมือมาอีกครั้ง สายตาใสๆเหมือนถามเขาว่าคุณคือพ่อของเราใช่ไหม เขาอยากตอบแต่ปากไม่ขยับ ใจของเขาเต้นแรงและร่างกายสั่นไปหมด ความรู้สึกของความผิดหวังความรักและความตื่นตระหนกพุ่งทะลุร่าง เขาเงยหน้ามองผู้หญิง เธอยิ้มเศร้าแต่หนักแน่น เหมือนบอกว่าไม่มีทางหนีความจริงนี้ และทันใดนั้นเขาก็รู้ว่าชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกอย่างเปลี่ยนไปเพราะเด็กฝาแฝดสองคนนั้น และความจริงที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน ความเงียบในร้านอาหารยาวนาน เหมือนเวลาหยุดหมุน ทุกสายตาของเขาและผู้หญิงรวมถึงลูกฝาแฝดกลายเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาล เด็กหญิงทั้งสองเริ่มเดินเข้ามาใกล้โต๊ะ ก้าวเท้าเล็กๆแต่หนักแน่น เหมือนทุกย่างก้าวเป็นการท้าทายความกลัวในใจเขา หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุอก เขาอยากขยับปากพูดอะไรสักคำ แต่ลำคอแห้งและแข็งเหมือนถูกตรึง ทุกความทรงจำเก่าๆพุ่งเข้ามา ความรักที่เขาสูญเสียความผิดหวังที่เขาเคยสร้าง และความฝันที่ไม่เคยเป็นจริง ผู้หญิงคนนั้นมองเขาอย่างระมัดระวัง ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้า แต่แฝงไปด้วยความหวัง เหมือนเธอรอให้เขายอมรับความจริงที่เธอซ่อนไว้มานาน เด็กหญิงคนหนึ่งเกื้อมือสัมผัสแก้มเขา สัมผัสนั้นนุ่มละมุนแต่หนักแน่น เหมือนบอกเขาว่าเราคือส่วนหนึ่งของคุณ เขาแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ความรู้สึกที่ถูกซ่อนไว้มานานระเบิดออกมา เขาพยายามกวาดสายตามองลูกฝาแฝด เหมือนอยากค้นหาสิ่งที่ทำให้พวกเธอเหมือนเขา ทุกการเคลื่อนไหวทุกการหัวเราะ เหมือนเป็นภาพสะท้อนของชีวิตวัยเด็กของเขา ผู้หญิงคนนั้นเริ่มเล่าเรื่องทั้งหมด เสียงเธอสั่นแต่มั่นคง เธอพูดถึงความลับที่เขาไม่เคยรู้ การตัดสินใจที่เขาทำเมื่อหลายปีก่อน และเหตุผลที่ทำให้ลูกสาวทั้งสองอยู่กับเธอ เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงบนหัว ความผิดหวังความเสียใจและความสับสน ผสมผสานกับความรักและความตื่นตระหนก ทุกอารมณ์กระแทกใจเขาเหมือนพายุรุนแรง เด็กฝาแฝดเอียงหัวมองเขา รอยยิ้มของพวกเธอใสบริสุทธิ์แต่แฝงความเข้าใจ เหมือนรู้ลึกถึงความรู้สึกของเขา หัวใจเขาแทบระเบิด น้ำตาไหลรินลงบนแก้ม เขาอยากกอดพวกเธอแต่กลัวความรู้สึกทั้งหมดจะพังทลาย ความผิดหวังที่เขาเก็บไว้ความรักที่เขาเคยซ่อน และความจริงที่เขาเพิ่งรู้ ทั้งหมดพุ่งเข้ามาในเวลาเดียวกัน ผู้หญิงคนนั้นพูดว่า พวกเขาเป็นลูกของคุณ และคุณต้องเลือกระหว่างอดีตกับปัจจุบัน คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจ เขาแทบล้มคุกเข่า ทุกความทรงจำทุกความผิดพลาดทุกความรัก กระทบเขาอย่างรุนแรงจนแทบหายใจไม่ออก เด็กฝาแฝดก้าวเข้ามาใกล้ สองร่างเหมือนเงาสะท้อนของเขาเอง หัวใจเขาเต้นรัวความกลัวและความหวังปะปนกัน เขารู้ทันทีว่าชีวิตของเขาไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิมได้ ทุกสิ่งเปลี่ยนไปเพราะความจริงที่เผยออกมา สายตาเขาและลูกฝาแฝดสบกัน เหมือนเวลาและอดีตหยุดหมุน และความรู้สึกอัดแน่นในใจเขา ความรักความเสียใจความผิดหวังและความหวัง ทั้งหมดรวมตัวเป็นความตื่นตระหนกสุดขีด เขาอยากถามคำถามนับพันแต่เสียงไม่ออก เพียงแค่เงยหน้ามองผู้หญิงและลูกฝาแฝด หัวใจสั่นอย่างรุนแรง และเขารู้ว่าเส้นทางชีวิตของเขาเพิ่งเริ่มเปลี่ยน แต่สิ่งที่รออยู่ข้างหน้า อาจเป็นความจริงที่ช็อกและเจ็บปวดยิ่งกว่าที่เคยคิด ความเงียบในร้านอาหารเหมือนหนักขึ้นเป็นเท่าตัว เสียงรอบตัวค่อยๆเลือนหาย มีเพียงหัวใจเขาที่เต้นดังสนั่น เหมือนทุกแรงสั่นสะเทือนในร่างกายสอดประสานกับความจริง เด็กฝาแฝดก้าวเข้ามาใกล้ มือเล็กๆของพวกเธอจับมือเขาแน่น สัมผัสนั้นทำให้เขาแทบล้มคุกเข่า ทุกความรู้สึกที่เคยถูกฝังลึกพุ่งขึ้นมา ความรักความผิดหวังความเสียใจและความหวาดกลัว ทั้งหมดปะปนกันจนแทบไม่สามารถแยกออก ผู้หญิงคนนั้นสบตาเขา ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาแต่แฝงความมั่นคง เธอพูดเสียงเบาแต่หนักแน่น คุณไม่สามารถหนีจากความจริงนี้ได้อีกต่อไป คำพูดนั้นเหมือนเข็มแทงเข้าไปกลางหัวใจ เขาหายใจไม่ออกรู้สึกเหมือนเวลาแช่แข็ง ทุกภาพในอดีตวิ่งเข้ามาพร้อมกัน ภาพเด็กเล็กที่เคยทิ้งภาพผู้หญิงที่เคยรัก และภาพของตัวเขาเองในวัยเยาว์ ทุกอย่างมาบรรจบกันในวินาทีนั้น เด็กฝาแฝดเอนตัวเข้าหาเขา หัวใจเขาเหมือนถูกกระแทกด้วยพายุ รอยยิ้มของพวกเธอทั้งหวานทั้งเจ็บปวด เหมือนเตือนว่าอดีตและปัจจุบันจะไม่สามารถแยกจากกันได้ เขาพยายามพูดแต่เสียงติดอยู่ในลำคอ ผู้หญิงคนนั้นเกื้อมือมาแตะแก้มเขา สัมผัสนั้นอุ่นแต่เต็มไปด้วยความจริง นี่คือลูกของคุณเธอกล่าวอีกครั้ง คำพูดเหมือนสายฟ้าฟาดใจ เขารู้ทันทีว่าชีวิตเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขานั่งนิ่งมองลูกฝาแฝดและผู้หญิง ทุกอย่างเหมือนภาพสะท้อนที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยง ทุกสายตาทุกรอยยิ้มทุกสัมผัส ล้วนเป็นบทพิสูจน์ของความจริงที่เขาเคยปฏิเสธ เด็กหญิงคนหนึ่งพูดเสียงใส พ่อ คุณจำเราได้ไหม คำถามนั้นทำให้เขาแทบร้องไห้ออกมา ทุกความรู้สึกที่เก็บไว้พังทลาย ความผิดหวังความรักความเสียใจ ทุกสิ่งกลับกลายเป็นพลังเดียวที่กระแทกหัวใจ ผู้หญิงคนนั้นเล่าต่อ เรื่องราวทั้งหมดของลูกฝาแฝด ความลับความเจ็บปวดและความหวังที่เธอซ่อนไว้ เขาฟังและรู้สึกเหมือนถูกกวาดเข้าไปในพายุอารมณ์ ทุกคำพูดกระแทกใจเขาจนแทบล้ม เด็กฝาแฝดเอียงหัวมองเขาด้วยสายตาใสบริสุทธิ์ รอยยิ้มของพวกเธอเหมือนสะท้อนตัวเขาเอง เขาแทบหายใจไม่ออก เหมือนเห็นชีวิตของตัวเองซ้อนอยู่ในตัวพวกเธอ ความจริงนั้นหนักเกินกว่าจะรับไหว เขาพยายามก้าวไปหาแต่ขาเหมือนเป็นหิน หัวใจเขาเต้นรุนแรงน้ำตาไหลอาบแก้ม ความรักความผิดหวังและความหวาดกลัว ทั้งหมดรวมกันจนแทบทนไม่ไหว เด็กฝาแฝดยกมือมาหาเขาอีกครั้ง สายตาของพวกเธอเต็มไปด้วยความไว้วางใจและความสงสัย เขารู้ทันทีว่าไม่มีทางหนีอีกต่อไป ความจริงและอดีตทั้งหมดอยู่ตรงหน้า และเขาต้องเลือกทางเดินใหม่ในชีวิต แต่สิ่งที่รออยู่ข้างหน้า อาจเป็นความจริงที่เจ็บปวดยิ่งกว่าที่เขาเคยจินตนาการ หัวใจเขาเต้นแรงเกินจะควบคุม ความรู้สึกตื่นตระหนกและความสุขปะปนกัน สายตาเด็กฝาแฝดจับจ้องเขา และเขารู้ว่าไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิม ทุกสิ่งเปลี่ยนไปเพราะพวกเธอ และความจริงที่เพิ่งเผย ในวินาทีนั้น เขารับรู้ทุกอย่างพร้อมกัน ความรักความผิดหวังความเศร้าและความหวัง ทุกอารมณ์ประดังเข้ามาในหัวใจ และเขารู้ว่าเส้นทางชีวิตของเขากำลังเปลี่ยนแปลง ตลอดไป เวลาหยุดหมุนรอบตัวเขา มีเพียงหัวใจที่เต้นแรงและเสียงลมหายใจของเขาเอง เด็กฝาแฝดยืนอยู่ตรงหน้า เหมือนสองเงาสะท้อนชีวิตและอดีตของเขา ผู้หญิงคนนั้นลุกขึ้น เอื้อมมือไปจับมือเขาแน่น น้ำตาไหลลงแก้มเธอช้าๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความหวัง คุณต้องเข้าใจ ทุกอย่างเกิดจากความรักที่เรามีให้พวกเขา คำพูดนั้นสะกิดใจเขาเหมือนพายุลูกใหญ่ เขาหายใจไม่ออก ทุกความทรงจำเก่าและความรู้สึกใหม่ประดังเข้ามาพร้อมกัน ภาพตัวเขาในอดีตซ้อนทับกับภาพเด็กฝาแฝด เหมือนเขากำลังมองกระจกสะท้อนสองชีวิต เด็กหญิงคนหนึ่งก้าวเข้ามาใกล้ ยกมือมาสัมผัสหน้าเขา พ่อคุณคือพ่อของเรา เสียงใสๆนั้นทำให้หัวใจเขาแตกสลายและเต็มไปด้วยความอบอุ่นพร้อมกัน เขาอยากกอดพวกเธอแต่ร่างกายเหมือนถูกตรึง ความจริงทั้งหมดหนักเกินกว่าที่เขาจะรับไหว ทุกการเคลื่อนไหวทุกสายตาทุกสัมผัส ล้วนเป็นบทพิสูจน์ของชีวิตที่เขาเคยหลีกเลี่ยง ผู้หญิงคนนั้นเล่าเรื่องราวทั้งหมด ทุกความลับทุกการตัดสินใจทุกความเจ็บปวด เขาฟังและแทบกลั้นหายใจ รู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่พายุอารมณ์ ทั้งความผิดหวังความรักความเสียใจ ทั้งหมดรวมกันจนหัวใจแทบระเบิด เด็กฝาแฝดยิ้มให้เขา รอยยิ้มที่สะท้อนตัวเขาเองในอดีต เขารู้สึกเหมือนเวลาและชีวิตผสานกัน ความตื่นตระหนกความสุขความเศร้า ทุกอย่างประดังเข้ามาพร้อมกัน เขาพยายามขยับปากแต่คำพูดติดอยู่ เพียงแค่เงยหน้ามองพวกเธอ หัวใจเขาเต้นรัวจนแทบไม่เชื่อสายตา เขารู้ว่าเส้นทางชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เด็กฝาแฝดจับมือเขาแน่นขึ้น เหมือนบอกว่าไม่ต้องกลัว ทุกสัมผัสเต็มไปด้วยความรักและความไว้วางใจ แต่ในเวลาเดียวกันความจริงทั้งหมด ก็ช็อกและทำร้ายหัวใจเขาอย่างแรง เขารู้ทันทีว่าไม่มีทางหนี ทุกความจริงที่เขาเคยปฏิเสธ ทุกความรักที่เขาพลาด และทุกสิ่งที่เขาคิดว่าเสียไป กลับมาปรากฏตรงหน้าเขาในรูปแบบที่แทบรับไม่ไหว หัวใจเขาเต้นรัวแรง น้ำตาไหลอาบแก้ม ทุกอารมณ์ปะปนกันเป็นพายุรุนแรง ความผิดหวังความรักความเศร้าความหวัง ทุกสิ่งเข้ามาในหัวใจพร้อมกัน ผู้หญิงคนนั้นกระซิบเบาๆ คุณไม่สามารถย้อนเวลาได้แต่คุณสามารถสร้างอนาคตได้ คำพูดนั้นเหมือนดาบสองคม ทั้งตอกย้ำความเจ็บปวดและเปิดโอกาสใหม่ เด็กฝาแฝดยิ้มอย่างบริสุทธิ์ มือเล็กๆของพวกเธอยังคงจับมือเขาแน่น หัวใจเขารู้สึกทั้งหนักอึ้งและเต็มไปด้วยความรัก เขารับรู้ทันทีว่า เส้นทางชีวิตใหม่ของเขาเริ่มต้นตรงนี้ กับความจริงที่เจ็บปวดแต่ไม่อาจหลีกเลี่ยง และในวินาทีนั้น เขาเข้าใจทุกสิ่งทั้งหมด ชีวิตความรักความผิดหวังความเสียใจ ทุกอย่างรวมกันจนหัวใจแทบระเบิด และความจริงที่ช็อกที่สุดคือ เขาไม่เคยอยู่คนเดียว เขามีครอบครัวที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน แต่ตอนนี้พวกเธออยู่ตรงหน้าเขา ความเงียบในร้านอาหารเหมือนกลืนกินทุกอย่าง หัวใจเขาเต้นรัวและแรงจนแทบจะระเบิด เด็กฝาแฝดยืนอยู่ข้างหน้า สายตาของพวกเธอเต็มไปด้วยความไว้วางใจและความสงสัย ผู้หญิงคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ เอื้อมมือมาจับมือเขาแน่น น้ำตาไหลช้าๆบนแก้มเธอ ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าแต่ก็เต็มไปด้วยความหวัง คุณต้องรับรู้ความจริงทั้งหมด และตัดสินใจว่าจะก้าวต่อไปอย่างไร เขาหายใจไม่ออก ทุกความทรงจำเก่าความรักที่เคยสูญเสีย และความเจ็บปวดที่เก็บไว้หลายปี ทั้งหมดพุ่งเข้ามาในหัวใจพร้อมกัน เหมือนพายุลูกใหญ่ที่โถมกระแทกร่างเขา เด็กฝาแฝดยกมือมาสัมผัสหน้าเขา รอยยิ้มใสๆของพวกเธอสะท้อนตัวเขาในอดีต หัวใจเขาแทบระเบิด น้ำตาไหลรินลงแก้มโดยไม่สามารถหยุดได้ ผู้หญิงคนนั้นเริ่มเล่ารายละเอียดทั้งหมด เรื่องราวที่เขาไม่เคยรู้ ทุกความลับทุกการตัดสินใจและทุกความเจ็บปวด เขาฟังอย่างเงียบงัน เหมือนตัวเขาเองถูกดึงเข้าสู่พายุอารมณ์ ความผิดหวังความเศร้าและความรัก ทั้งหมดปะปนกันจนแทบไม่สามารถแยกออก เด็กฝาแฝดก้าวเข้ามาใกล้เขามากขึ้น จับมือเขาแน่นเหมือนสัญญาว่า พวกเธอจะอยู่กับเขาไม่ไปไหน และในวินาทีนั้น เขาเข้าใจอย่างชัดเจนว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล ทุกความทรงจำที่เคยถูกซ่อน ทุกความผิดพลาดที่เคยสร้าง ทุกความรักที่เขาพลาด ทั้งหมดกลับมาผ่านสายตาและสัมผัสของพวกเธอ เขาอยากกอดพวกเธอแต่ขาแข็งและหัวใจสั่น ความรักความเสียใจความหวาดกลัว ทั้งหมดผสมกันจนหัวใจแทบระเบิด เด็กฝาแฝดยิ้มให้เขาอีกครั้ง สายตาใสๆของพวกเธอเหมือนบอกว่า พ่อ เราอยู่ตรงนี้กับคุณ ผู้หญิงคนนั้นเอ่ยอีกครั้ง คุณไม่สามารถย้อนเวลาได้แต่คุณสร้างอนาคตได้ คำพูดนั้นหนักแน่นแต่ก็ปลอบใจ เหมือนเปิดประตูสู่โลกใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวัง แต่ในเวลาเดียวกันก็เจ็บปวดอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง หัวใจเขาเต้นรัวน้ำตาไหล ทุกอารมณ์ปะปนกันจนเต็มร่าง เขารับรู้ทันทีว่า เส้นทางชีวิตใหม่ของเขาเริ่มต้นตรงนี้ กับครอบครัวที่เขาไม่เคยรู้ แต่ตอนนี้อยู่ตรงหน้าเขาอย่างแท้จริง เด็กฝาแฝดเอียงหัวเข้าหาเขา รอยยิ้มของพวกเธอช่างสดใสและเจ็บปวด เขาแทบหายใจไม่ออก ทุกสิ่งที่เคยหลีกเลี่ยงตอนนี้ตรงหน้าเขาเต็มๆ ความจริงชัดเจนและหนักอึ้ง และเขารู้ว่า ไม่มีทางหนีอีกต่อไป เขาก้าวเข้ามาใกล้พวกเธอ กอดเด็กฝาแฝดทั้งสองแน่น ความอบอุ่นและความรักเต็มล้นหัวใจ ผู้หญิงคนนั้นยืนมองเขา น้ำตาไหลและรอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า ทุกความเจ็บปวดและความผิดหวัง กลายเป็นพลังให้เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ และในวินาทีนั้น เขาเข้าใจอย่างเต็มหัวใจ ว่าชีวิตไม่ได้จบเพียงอดีต แต่เริ่มต้นอีกครั้งตรงหน้าเขา กับลูกฝาแฝดและผู้หญิงที่เคยรัก ทุกอย่างรวมกันเป็นความจริง ที่ช็อกที่สุดแต่ก็สวยที่สุดในชีวิตเขา หลังจากช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความตื่นตระหนกและความช็อก เศรษฐีนั่งลงอีกครั้งที่โต๊ะ เด็กฝาแฝดนั่งลงข้างเขา มือเล็กๆยังคงจับมือเขาแน่น ความอบอุ่นที่เขารู้สึกเหมือนล้างความว่างเปล่าในใจ ผู้หญิงคนนั้นนั่งลงตรงข้าม รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า สายตาเต็มไปด้วยความสงบและความหวัง เขาเงยหน้ามองเธอและลูกฝาแฝด หัวใจเต็มไปด้วยความเข้าใจและการยอมรับ อากาศในร้านอาหารเต็มไปด้วยความสงบ แสงอาทิตย์อ่อนๆสาดเข้ามาผ่านหน้าต่าง ทำให้ทุกสิ่งดูอบอุ่นและสดใส เขารู้สึกถึงชีวิตใหม่ และโอกาสที่จะเริ่มต้นอีกครั้ง เด็กฝาแฝดหัวเราะเบาๆ เสียงใสๆของพวกเธอเหมือนบทเพลงแห่งความสุข เขากอดพวกเธอแน่นขึ้น และรู้ว่าแม้ชีวิตเคยเจ็บปวด แต่ตอนนี้มีความรักและครอบครัวอยู่ตรงหน้า ผู้หญิงคนนั้นพูดเบาๆ เราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน คำพูดนั้นไม่เพียงแต่มอบความหวัง แต่ยังปลอบใจและยืนยันว่า ทุกความผิดหวังในอดีตไม่ใช่จุดจบ เศรษฐีหลับตาและสูดลมหายใจลึก ทุกความตื่นตระหนกความเศร้าความสับสน ค่อยๆละลายไป แทนที่ด้วยความสงบและความรักที่อบอุ่น เขาเปิดตาอีกครั้ง มองลูกฝาแฝดและผู้หญิง และรู้ว่าชีวิตเริ่มต้นใหม่แล้ว แสงอาทิตย์สาดส่องลงบนโต๊ะอาหาร เด็กฝาแฝดหัวเราะและยิ้ม ผู้หญิงคนนั้นยิ้มบางๆ และเศรษฐีก็ยิ้มตอบ ด้วยหัวใจเต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจ และความหวัง เรื่องราวที่เคยช็อกและเจ็บปวด ตอนนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้น สำหรับชีวิตใหม่ สำหรับครอบครัวใหม่ และสำหรับความรักที่ไม่เคยสูญหายไป เขารู้ว่าต่อจากนี้ ไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมอีก แต่สิ่งนั้นไม่ได้น่ากลัว เพราะเขาไม่ต้องเผชิญมันเพียงลำพังอีกต่อไป